ก็ก่อนอื่นนะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ สื่อมวลชนทุกท่านค่ะแล้วก็รวมถึงประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันนางสาวชลธิชาแจ้งเร็วนะคะ ผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีนะคะ ในนามของพรรคก้าวไกลนะคะ วันนี้ขอมาเป็นตัวแทนของเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลนะคะในการแถลงข่าวกรณีการไม่ให้สิทธิในการประกันตัวแก่นักโทษทางการเมืองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือกฎหมายหมิ่นประมาทกษัตริย์นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะคะดิฉันจึงขอใช้โอกาสนี้ค่ะในการส่งสารไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่นะคะ ที่กำลังจะเข้ารับดำรงตำแหน่งนะคะว่าวินาทีนี้ค่ะมีประชาชนนะคะ อยู่ในเรือนจำและกำลังอดอาหารเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกนะคะเพื่อแลกกับสิทธิที่เขาพึงมีตั้งแต่แรก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถูกพรากไปเพราะกระบวนการยุติธรรมในบ้านเราที่ล้มเหลวนะคะ ใช่ค่ะดิฉันกำลังพูดถึงกรณีของคุณวารุณีนะคะ แล้วก็คุณเวหา รวมถึงผู้ที่ถูกควบคุมตัวผู้ที่ถูกคุมขังนะคะ ระหว่างการพิจารณาตัวคนอื่นในคดีมาตรา 112 นะคะ กรณีเร่งด่วนมากค่ะ ก็คือกรณีของคุณวารุณีนะคะ ซึ่งถูกควบคุมตัวมาแล้วทั้งสิ้นเป็นเวลา 65 วันนะคะ โดยเธอได้เรียกร้องสิทธิในการประกันตัวด้วยการอดอาหารตั้งแต่เมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา และประกาศยกระดับนะคะ ด้วยการอดน้ำตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ล่าสุดค่ะ ดิฉันเพิ่งทราบจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ หรือศูนย์หรือ THR นะคะว่าเมื่อวานนี้คุณวารุณีนะคะ ถูกส่งเข้ารับการรักษาตัวอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หลังจากที่มีอาการอ่อนเพลียอย่างมาก น้ำหนักลดลงถึง 4 กิโลกรัมนะคะ และไม่ขับถ่ายมาเป็นเวลา 6 วันแล้ว นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอก็ยังยืนยันค่ะที่จะประกาศอดอาหารต่อไป เพื่อเรียกร้องสิทธิในการประกันตัว อันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ ส่วนกรณีของคุณเวหานะคะ ก็ขณะนี้ร่างกายก็มีการอ่อนเพลียเริ่มอ่อนเพลียเช่นเดียวกันค่ะ นี่เป็นเพียงกรณีตัวอย่างนะคะของประชาชนที่กำลังต่อสู้ในคดีมาตรา 112 แต่ถูกพรากสิทธิประกันตัวอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานไปนะคะ โดยในปัจจุบันนี้นะคะมีผู้ที่ถูกควบคุมตัวนะคะ ในคดีมาตรา 112 นะคะในระหว่างการพิจารณาคดีนะคะ อย่างน้อยเนี่ย7คนนะคะก็คือคุณวารุณี คุณเวหา คุณวุฒิ คุณธีปกรณ์ คุณอุดม คุณโสพลนะคะคุณหรือว่าคุณเกตนะคะ แล้วก็รวมถึงคุณวัดล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้เอง พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่านค่ะ กระบวนการยุติธรรมของบ้านเรานะคะ ต้องล้มเหลวถึงขนาดไหนที่ประชาชนต้องเอาชีวิตตัวเองเข้ามาแลกเข้ามาเดิมพันนะคะ เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของเขานะคะ ที่พึงมีตามกฎหมาย เขาไม่ได้เรียกร้องสิทธิพิเศษประการใดนะคะ แต่ว่าสิทธิในการประกันตัวเองเนี่ยก็ถูกรับรองไว้นะคะในรัฐธรรมนูญของบ้านเรานะคะ ใน มาตรา 29 นะคะซึ่งระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยนะคะไม่มีความผิดก่อนที่จะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะคะ นั่นหมายความว่าศาลต้องให้สิทธิในการประกันตัวแก่ผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยนะคะในขณะที่ยังต่อสู้คดีอยู่นะคะและก็ในระหว่างที่คดีนั้นยังไม่ถึงที่สิ้นสุดซึ่งแน่นอนค่ะว่าอย่างกรณีของคุณวารุณีเองเนี่ยถึงแม้ว่าศาลชั้นต้นจะมีคำพิพากษาออกมาแล้วแต่ว่าเธอได้ยื่นนะคะ ต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเธอเองจึงมีสิทธิ์ที่จะต้องได้รับการประกันตัวนะคะเพื่อต่อสู้นะคะในระหว่างการต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์นี้นะคะ ไม่ใช่การที่ศาลจะมากล่าวอ้างเหตุผลต่างๆนานาอย่างเลื่อนลอยนะคะว่า เกรงว่าผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยนะคะจะหลบหนีหรือว่ากระทำความผิดซ้ำต่างๆนะคะโดยที่ผ่านมาเนี่ย ข้อกล่าวหาดังกล่าวของศาลนะคะมักจะไม่มีเหตุผลประกอบที่ชัดเจนที่แน่ชัดนะคะว่าเหตุใดการกระทำในลักษณะใดบ้างนะคะที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาเหล่านั้น มีพฤติการของการหลบหนีหรือว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าจะกระทำความผิดซ้ำนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าสิทธิในการประกันตัวอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนมักจะถูกพรากไปได้ง่ายๆนะคะด้วยเหตุผลที่เลื่อนลอยเพ้อเจ้อเหล่านี้นะคะห้วงเวลานี้ค่ะทุกท่านต้องยอมรับกันตามตนค่ะว่าประชาชนหลายคนไม่อาจไว้วางใจให้กับกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราได้เลยนะคะว่ายังตั้งมั่นยังยึดมั่นอยู่ในหลักนิติธรรมอยู่หรือไม่นะคะหรือเหตุใดสิทธิในการประกันตัวของผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีมาตรา 112 เนี่ยจึงถูกพรากไปนะคะทำไมจึงถูกมีการเลือกปฏิบัติในคดีเหล่านี้นะคะ และที่สำคัญค่ะคือการ กับภาระนะคะผลักภาระให้กับผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยในการที่ต้องมายื่นขอประกันตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า และที่ร้ายแรงที่สุดค่ะคือการที่พวกเขาต้องใช้ชีวิตนะคะมาเป็นเดิมพันในการเรียกร้องสิทธิ์เหล่านี้นะคะ ดิฉันขอย้ำค่ะว่าศาลจะเป็นที่น่าเคารพและประชาชนจะไว้วางใจได้นะคะก็เมื่อศาลเคารพในหลักนิติธรรมอย่างแท้จริงนะคะ และแน่นอนค่ะเพื่อไม่ให้กระบวนการยุติธรรมของเรานะคะ ไร้ความน่าเชื่อถือไร้ความศรัทธาจากประชาชนมากไปกว่านี้นะคะพวกเรานะคะในนามของพรรคก้าวไกลค่ะก็ยังยืนยันนะคะว่าจะผลักดันประเด็นเหล่านี้ต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ โดยแน่นอนค่ะว่าประเด็นเรื่องของการยื่นร่างแก้ไขนะคะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะคะก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะเดินหน้าต่อนะคะหลังจากที่ทยอยยื่นกฎหมายต่างๆเข้าไปนะคะตามระเบียบตามวาระของเรานะคะ2ค่ะในขณะนี้เองเนี่ยพรรคก้าวไกลก็ได้มีการจัดตั้งทีมทำงานนะคะเพื่อแก้ไขประมวลปวิอาญานะคะโดยเฉพาะในมาตรา 108 และ 108/1 นะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิในการประกันตัวนะคะเพื่อให้มั่นใจได้ค่ะว่าประชาชนทุกๆคนนะคะจะต้องมีสิทธิประกันตัวอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในระหว่างการต่อสู้คดีนะคะและที่สำคัญค่ะก็คือการเดินหน้าในเรื่องของนโยบายการนิรโทษกรรมค่ะ